อยากจัดไฟแนนซ์จัดได้ไหมครับ ได้นะครับลูกค้าครับก็ประมาณ 20% นะครับของตัวรถนะครับถ้าจะจัดไฟแนนซ์นะครับเรามีแบงค์รองรับอยู่นะครับสำหรับรถประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนๆที่น่ารักทุกท่านนะครับของ Kitsadagoodcar นะครับวันนี้นะครับผมเอา Mercedes-Benz W220 นะครับหรือที่เขาเรียกว่า S55 นะครับปี 2006 ราคาขายนะครับวันนี้นะครับเอาไปเลยนะครับ 899,000 บาทนะอยากจัดไฟแนนซ์จัดได้ไหมครับ ได้นะครับลูกค้าครับก็ประมาณ 20% นะครับของตัวรถนะครับถ้าจะจัดไฟแนนซ์นะครับเรามีแบงค์รองรับอยู่นะครับสำหรับรถประมาณนี้นะครับพาดูหน้าตาเขาก่อนนะครับแล้วก็มุมมองต่างๆนะครับดูความสวยความโดดเด่นทุกอย่างอุปกรณ์ใช้ได้หมดไฟหน้านะครับยังเป็นไฟหน้าเดี่ยวยังไม่แยกนะครับโปรเจคเตอร์นะมีเซ็นเซอร์นะครับมีชุดแต่งนะครับมีชุดแต่งนะครับแล้วก็ข้างล่างนะครับเป็นตาข่ายดูนะครับความสวยนะครับสีดำไล่ด้วยโครเมียมล้อนะครับจะเป็นล้อดาวนะครับปั๊มตานะครับ AMG แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับยางนะครับให้ดูยางนะครับให้ดูยางนะ245/45 18 ยางพีลารี่นะครับยางใหม่ๆดอกเต็มๆนะครับกระจกมองข้างก็จะฝังด้วยไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวนะครับเส้นใหญ่ๆนะครับแล้วก็เป็นไฟหลอดเล็กๆอยู่ข้างในให้มันดูสวยงามขึ้นมือจับจะเป็นสีดำนะครับสีดำกับตัวรถเหมือนกันไล่ด้วยโครเมียมขอบข้างบนแล้วก็มีปุ่ม keyless นะตัวนี้แล้วก็ข้างๆนะครับการข้างแผงประตูไล่ด้วยโครเมียมนะครับข้างบนนะครับมีสลูปนะสวยงามส่วนข้างหลังนะครับก็จะเป็นดิสเบรกเหมือนกันนะครับ AMG เหมือนกันนะครับเกือบเต็มซุ้มล้อเช่นเดียวกันนะครับท่านลูกค้าครับคันนี้นะครับบอกได้เลยจุดเด่นนะครับมันอยู่ที่ข้างในนะใครเห็นบั้นท้ายลักษณะนี้นะครับรู้ได้ทันทีนะครับว่าเป็นเครื่องยนต์นะครับ V8 และดูไฟท้ายนะครับเล่นลายเส้นนะครับเป็นเส้นเล็กๆนะครับดูสวยงามดูมีมิติขึ้นพอมาใต้กันชนนะครับข้างหลังจะต้องออกเป็นท่อคู่เพราะว่า8สูบฝั่งละ4นะครับแล้วก็สมรรถนะนะครับเรื่องการเกาะถนนนะครับดีเยี่ยมเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าต่อนะเปิดประตูมาเสร็จปุ๊บนะครับดูนะครับภายในของเขานะครับจะเป็นสีออกเทาๆสีครีมสีเบจนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับรถปีขนาดนั้นนะครับแล้วดูเบาะก่อนที่จะดูเบาะนะครับดูแผงประตูข้างก่อนว่ามันล้ำขนาดไหนนะครับนี่ช่องแอร์นะนี่ต่อมานะครับเนี่ยนะแล้วก็เบาะทำเป็นรูปคนนั่งเซตได้นะครับ3 memory นะครับเบาะพัดลมเบาะอุ่นเลือกได้หมดนะครับแล้วก็แอร์แบ็กอยู่ที่ประตู นะครับรถนะครับออปชั่นเต็มๆล้ำๆนะครับกับ S55 คันนี้นะครับเบาะนะครับไม่ได้ว่าเลือกได้อย่างเดียวนะครับนี่นะครับเบาะ เลือกได้หลายทิศทางนะครับปรับได้หลายเวอร์ชั่นเหลือเกินนะครับซ้ายขวานะครับปีกต่างๆนะครับแล้วก็ภายในนะครับไล่ด้วยขอบไม้นะครับลายไม้ก่อน นะครับลายไม้คอนโซลนะครับยังคงสภาพนะครับ80 กว่าเปอร์เซ็นต์ดูได้เลยนะครับปุ่มกด ยังคมชัดอยู่นะครับเรื่องตัวอักษร และหลายคนบอกว่ามันยังสามารถใช้ได้ไหมตองหนึ่งนะครับผมกดให้ดูเลยไล่ตั้งแต่ปุ่มแรกเลย นะ ม่าน นี่นะ ม่าน รถในปีขนาดนั้นนะครับผมบอกได้เลยออปชั่นแบบนี้นะครับแล้วม่านของเขานะครับขึ้นลงไว นะตัวนี้อะไรนะครับ ABC นะครับสปอร์ตนะครับเลือกหมวดสปอร์ตขึ้นนะครับนี่โช้คนะครับปรับลดขึ้นสูงต่ำนะครับนี่ก็ล็อกนะครับไฟขอทางปลดล็อกนะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับ หัวหมอน ตัวนี้ก็ปรับนะครับ ข้างหลังนะครับให้สูงขึ้นนะครับให้สูงขึ้น นะส่วนนี้ก็ปุ่มกดนะครับต่างๆเกี่ยวกับเรื่องระบบแอร์ระบบไฟระบบทีวีวิทยุระบบการบลูทูธปุ่มกดต่างๆนะครับผมมาคอนโซลกลางนะครับตัวนี้ใช้ระบบเกียร์ 5 จังหวะนะครับใช้ระบบเกียร์ 5 จังหวะนะครับพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน นะครับ อีกอย่างหนึ่ง หลายคนสงสัยนะครับลบบวกมันมีไว้ว่าตัวนี้เป็น paddle shift นะครับดูนะครับปุ่มกด นะ ถ้าเราขับอยู่นะครับตัวนี้คือลดเกียร์ฝั่งนี้คือเพิ่มเกียร์ ปัจจุบันมันจะเป็นก้านแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ตัวนี้นะครับหรูหราแต่ให้ของมันมี เก็บรายละเอียดนิดนึงนะครับจับพวงมาลัยแบบนี้นะครับ ลดบวกนะครับมี5 speed นะครับตัวนี้ ของมีนะครับและก็รางเลื่อนต่างๆนะครับใช้ดีไม่มีสะดุดแผ่นกระจกนะครับเลื่อนมาอย่างสม่ำเสมอและไม่มีสะดุด นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับว่าสิ่งที่ผมหลงไหล นะครับมันอยู่ใต้ฝากระโปรงนี่เองอันดับแรกนะครับลูกค้า2ท่อนะครับ2ท่อนะครับเข้าหากันเป็นเครื่อง V8 นะครับนี่ ID 2ฝั่งนะครับแล้วก็สลักนะครับบนฝานะครับ AMG ไม่พอนะครับแต่ต้องมีสครับเพจนะครับตัว AMG นะครับเป็นแบบนี้ นะครับแล้วก็มี number นะครับของเครื่องใครประกอบอะไรต่างๆนะครับนี่เป็นเครื่อง V8 AMG นะครับเครื่อง 5,400 แรงม้าก็จะอยู่ประมาณ360 ตัววันนี้ต้องขอจากกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ